สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันศุกร์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะทุกท่าน แยกเช้าและบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เจให้เด่นรอบเช้า เจ็ด และ หก เด่นรอบบ่าย ศูนย์ และ เก้า รอบเช้ามา แปด สอง เก้า สี่ เจ็ด เด่นมา เจ็ด เข้าคู่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เลขเด่นประจำวันรอบรอบเช้าหลุดนะคะ รอบบ่ายให้ ศูนย์ และ เก้า มา แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด เด่นมา ศูนย์ เข้าคู่ ศูนย์ เอ่อ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ใจบ่ได้จับให้นะคะทุกคนค่ะ จับแต่ ศูนย์ สอง กับ ศูนย์ ศูนย์ นะคะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันมาเลขศูนย์ วันนี้เลขห้าบุรุษทั้งบนทั้งล่างนะคะทุกคน เป็นจังใดพี่น้อง ได้บอเนาะค่ะเนาะ <laughs> มักก็ตามตัวพี่น้องค่ะบ่มักก็ให้เลื่อนผ่านบ่ได้เข้าทุกมือแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมือเด้อพี่น้องค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ เก้า และ แปด เรามาดูความน่าจะเป็น เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า แปด แปด เก้า แปด ค่ะ แปด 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 เจ็ด เจ็ด แปด แปด หก หก แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด สี่ สี่ แปด นะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ แปด และ เจ็ด นะคะ สี่ขา แปด ค่ะ แปด เก้า เก้า แปด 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 หก หก แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดค่ะประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคนวันนี้เลขแปดเบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลถ้าชอบเบิ้ลแปดแปดก็ตามได้ถ้าไม่ชอบก็ รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นค่ะเก้าแปดแปดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าแปดแปดเก้า แปดแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดกับเจ็ดรอบบ่ายแปดเก้าเก้าแปด แปดแปด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ นะคะทุกคนทีนี้นะคะ เจจะพาทุกคนมาดู เลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันอยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งเลขหกกับเลขหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะเด่นรอบเช้าเก้าและแปดเด่นประจำวันหกและหนึ่งเป็น เก้าหกหกเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไม่ติดคู่ตัวเด่น แปดค่ะแปดหกหกแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด นะคะ แปดกับเจ็ดรอบบ่ายและหกกับหนึ่งก็เป็นแปดหกหกแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด เจ็ดค่ะเจ็ดหกหนึ่งหก เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบหรือไม่ ชอบตามต่อได้ยาวๆนะคะทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านพี่น้อง สถิติมีเข่ามีหลุดนะคะพี่น้องคะไม่ได้เข้าทุกวัน แล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะทุกคน เอฟ ซี ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่าง เด่นรอบเช้านะคะเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเนื้อพี่น้องไม่เข้าไม่หลุดทุกมือนะคะ ถ้าไม่ถ้าชอบตัวเด่นแต่ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกคนหรือ ถ้าไม่ชอบทั้งตัวเด่นทั้งคู่ที่จับให้ก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะสุขๆมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ